สวัสดีครับ วันนี้พบกับ TEG อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะฮะ ผมจะมาแนะนำเป็นชุดทดสอบปลั๊กครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 ของทาง TEG นะครับ นะฮะก็จะลดความยุ่งยากจากเวอร์ชันแรกนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันชุดที่2นะครับไอชุดทดสอบปลั๊กเนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ นะชุดทดสอบปลั๊กนี่นะครับก็สามารถทดสอบว่าปลั๊กที่ต่ออยู่ในวงจรนะครับ มีสายกาวหรือเปล่า หรือว่าสายดินนั่นแหละครับ ว่าปลั๊กตัวเนี้ยมันต่อสายดินหรือเปล่า และถ้าเกิดต่อสายดินเนี่ยต่อถูกต้องไหมนะครับ อาจจะมีการต่อสลับกันได้นะฮะตรงนี้นะครับ สามารถต่อสลับกันได้ ชุดทดสอบตัวนี้ก็สามารถที่จะตรวจเช็คได้เช่นกันนะครับ แล้วก็วงจร ที่มีต่อปลั๊กเนี่ยนะครับ มีเบรกเกอร์กันดูดอยู่ ก็สามารถที่จะทดสอบว่า ปลั๊กที่มีเบรกเกอร์กันดูดนะครับ เบรกเกอร์กันดูดเนี่ยทำงานถูกต้อง อย่างที่ควรเป็นหรือเปล่า เครื่องนี้ก็สามารถทดสอบได้เช่นกันนะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูกันนะครับครับ ต่อไปเราจะมาทดสอบกันนะครับ โดยใช้ชุดทดสอบปลั๊กหรือว่า Safety Test นะฮะของทาง TEG นะครับ ก็คือปลั๊กที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กที่ต่อกับเบรกเกอร์กันดูดไว้แล้วนะครับ ด้านบนนะฮะ ชุด 2 ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์กันดูด 1 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์กันดูดอีก 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ว่าปลั๊กตัวเนี้ย ถูกต้องตามมาตรฐานหรือเปล่า มีสายกาวหรือว่าสายดินไหมนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็มีปลั๊กนะที่ติดมานะครับ ก็สามารถเสียบได้เลย นะครับ เบื้องต้นนะฮะ พอเราเสียบไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีไฟโชว์นะครับ ไฟตัวนี้จะมีอยู่ 3 ดวง นะครับ ตอนนี้ไฟที่ 1 กับดวงที่ 3 ติดนะฮะ แล้วก็มาดูในช่องที่เป็น status นะครับว่า 1 กับ 3 เนี่ยนะครับ แสดงว่า LNG นะฮะ line neutral ground เนี่ยถูกต้อง หมายความว่าปลั๊กตัวนี้นะครับ สาย line สาย neutral สาย ground นะครับ ต่อหมดครบหมดทุกอย่างนะครับ เราสามารถกดปุ่มสีเขียวนะครับ เป็น voltage test นะครับ เพื่อดูโวลต์นะฮะ กดสักครู่นะครับ ประมาณ 5 วินาทีนะฮะ โอเคครับ 231 โวลต์นะครับ 332 โวลต์ ตัวนี้ก็สามารถเป็นการ test ไฟฟ้าในปลั๊กได้นะครับ ปุ่มหนึ่งนะครับเป็นปุ่มสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มที่เอาไว้ทดสอบเบรกเกอร์กันดูดที่ 30 มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือเป็นมาตรฐานทั่วไปนะฮะที่ 30 มิลลิแอมป์ นะครับ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น เบรกเกอร์ตัวที่ 1 นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวคอยสังเกตดูนะครับ พอผมกดปุ๊บเนี่ยเบรกเกอร์ก็จะทิปนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง นั่นหมายความว่า เครื่องนี้สามารถจำลองไฟรั่วได้นะครับ เพื่อให้เบรกเกอร์กันดูดทำงานนะครับ 1 2 ตัดนะครับ ไฟพวกนี้ก็จะดับหมดนะฮะ แสดงว่ากด voltage ก็ไม่ขึ้น แสดงว่าเบรกเกอร์กันดูดตัวเนี้ยนะครับ สามารถทำงานได้ถูกต้องนะฮะ โดยใช้ชุดทดสอบของ Safety Test นะฮะ เป็นตัวเช็คนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราขยับมาเป็นวงจรของเบรกเกอร์ตัวที่ 3 นะครับ เช่นกันครับ วงจรตัวนี้ต่อถูกนะครับ แล้วก็ voltage test นะฮะ ตัวนี้เป็นไฟคนละเฟสนะครับ ตัวนี้เป็นตู้โหลด3เฟส โวลต์อาจจะไม่เท่ากันนะฮะ ประมาณ 230 229 นะครับ โอเค ในวงจรนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์กันดูดเหมือนกันนะครับ นะฮะ งั้นเราก็จะกด test นะครับ 1 2 3 ดูที่เบรกเกอร์ด้านบนนะฮะ 1 2 3 ตอนนี้สั่งทดสอบการรั่วของไฟนะครับ เบรกเกอร์ทำงานปกติครับ แสดงว่าปลั๊กทั้ง 4 ชุดนี้นะฮะ ทำงานปกติ ถ้ามีไฟรั่วเนี่ยเบรกเกอร์กันดูดก็จะทำงานปกติเช่นกันนะครับ ครับ แล้วก็จะมีบางส่วนนะครับที่มีคำถามมาว่า เพราะว่าไอ้ตัวเบรกเกอร์กันดูดนะฮะ มันจะมีทุกรุ่นนะครับ จะมีปุ่มให้สำหรับ test นั่นหมายความว่าเรากดที่ปุ่มขาวเนี่ย มันก็ test ได้เช่นกัน แต่ถามว่าทำไมเราต้องมีชุดทดสอบปลั๊กหรือ Safety Test เพื่อทดสอบอีกทีนะครับ ไอการ test อธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็คือการ test เนี่ย การ test ที่ตัวเบรกเกอร์เป็นการ test การทำงานของเบรกเกอร์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ในการต่อมาที่ปลั๊กเนี่ยก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ถ้าเกิดช่างไม่ได้ต่อมาที่ปลั๊ก ไม่ได้ต่อสายกาวหรือว่าต่อสลับกันที่ปลั๊ก ต่อให้เรากด test ตรงนี้มันก็ทำงานได้เหมือนกัน แต่ความปลอดภัยที่ปลั๊กมันจะไม่มีนะครับ เพราะว่าวงจรที่จะ safety มาหาปลั๊กเนี่ย มันไม่ได้ต่อไว้นะครับ แต่เบรกเกอร์มีก็เหมือนว่ามีเบรกเกอร์กันดูดแต่ต่อไม่ถูกต้องประมาณนั้นครับ แต่ถ้าเรามี Safety Test ตัวเนี้ยเราสามารถเช็คได้นะครับว่าทำงานถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบอีกลักษณะหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับ อีกการทดสอบหนึ่งของ Safety Test ที่ทำได้นะครับ ก็คือทดสอบระบบกาวของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างปั๊มลมตัวที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ปั๊มลมตัวนี้นะครับ ไม่มีปลั๊กจะไม่มีสายกาวมานะครับปลั๊กไม่มีสายกาวนะครับ ผมใช้งานผมก็จะจำลองว่าผมเสียบปลั๊กพ่วงนะครับ ปลายทางก็ไม่มีสายกาวเป็น2ขั้วเหมือนเดิมนะครับ แต่วงจรตัวเนี้ยนะครับ มีเบรกเกอร์กันดูดที่อยู่ในวงจรนะครับ ควบคุมอยู่ แล้วก็แต่ปั๊มลมเราไม่มีสายกาวใช่ไหมครับทีนี้อันนี้คือปลั๊กของ Safety Test นะครับก็เสียบเข้าไป นะครับทีนี้ปั๊มลมตัวเนี้ยผมต่อสายกาวแยกไว้ข้างนอก ซึ่ง Safety Test เนี่ยก็มีสายกาวแยกเอาไว้ข้างนอกเช่นกันเอาไว้ทำอะไรครับ สายกาวตัวนี้คือเอาไว้ทดสอบว่า กาวในโครงของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยครับมันได้ถูกต่อไว้หรือเปล่า นะครับสังเกตนะครับว่า ตอนนี้ไฟดวงแรก หรือดวงที่1เนี่ยติดนะฮะก็จะหมายความว่าไม่มีกาวนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเอาสายกาวแยกตัวนี้นะครับหนีบไปที่โครงเครื่องนะครับ ปุ๊บ ไฟดวงที่3ติดนะครับ เพราะว่าเราหนีบไปที่โครงเครื่องนะครับแสดงว่าโครงเครื่องตัวนี้ สามารถ เวลากรณีเกิดไฟรั่วเนี่ยไฟก็จะไหลลงดินนะครับปลอดภัย นะฮะแล้วก็ที่สำคัญ ตัวนี้นะครับ เป็น ต่อกับ เบรกเกอร์กันดูดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ test แบบนี้นะครับ ทีนี้แล้วก็ test ตามปกตินะครับก็คือกด test โวลต์นะครับ โอเคโวลต์ขึ้น232นะครับแล้วก็กด test เบรกเกอร์กันดูดซึ่งอันนี้เราต่อกับเบรกเกอร์ตัวที่1ไว้นะครับ เราจะกดนะครับ1 2 3นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการทดสอบที่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานี้ ระบบกาวของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยปกตินะครับโดยการใช้สายคีบนะครับตัวนี้นะฮะและไปคีบที่ตัวโครงเครื่องนะครับ แล้วก็ เบรกเกอร์กันดูดก็ทำงานปกติเช่นกันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ